ที่ไม่
ไง
ส่วนสูง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเนี่ย
หนาวนะครับ เออแล้วก็ไม่ได้คุยกันก่อนเลยว่าจะสัมภาษณ์ต้องตอบยังไงวะ
พร้อมยังคะ ได้ อ่าสวัสดีค่ะวันนี้มาร่วมงานเอ็ม
ครับ
เอ โอ เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ดีใจครับ เพราะว่าคิดว่างานนี้น่าจะเป็น
เข้ามาใกล้หน่อย
บี เค ซี รวมตัวกัน สาม คนน่าจะงานสุดท้ายในไทยนะครับผมที่ confirm แล้วแล้วก็คือจริงๆเนี่ยเรา สาม คนมีแผนที่จะไปมี fan meeting ที่ต่างประเทศอยู่นะครับผมที่ไปในนามของ สาม คน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่พวกเรายังยังยังคงอยู่ณณสังกัดเดียวกันนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเราก็จะทำงานกันต่อไปตรงนี้ครับ
แล้วอย่างนี้วันนี้เดินชมงานไปบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ หลังจากเสร็จถ้ามีเวลาเช็คนู่นเช็คนี่เสร็จแล้วเนี่ย ส่งแฟนๆกลับบ้านเรียบร้อยอาจจะเดินเล่น
เนี่ย
หรือไม่ แต่ว่าตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็เดินดูแล้วครับ ว่ามีของหลายอย่างที่เล็งๆเอาไว้
อันนี้เห็นแบบมีตั้งไหมว่าแบบอยากได้อะไรหรือว่ามาดูอะไรเป็นพิเศษ
เนี่ยบ้านกำลังมีแผนจะทำบ้านทำคอนโดอ่ะมีอยากได้อะไรไหม
เล็งโซนไหนเป็นพิเศษ
เดี๋ยวผมจะเดินดูกับพี่ตอนจบงานแล้วกัน
อยากได้บ้านพร้อมที่ดินดีวะ
นี่เอาต้นไม้ต้นนั้นเลยไหมบัสต้นไม้ต้นนั้น
เอามาทำอะไรครับ
เอามาไปใส่ในคอนโด
อ๋อ ใส่ในคอนโด
อืม
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวฝากเชิญชวนแฟนๆมานิดนึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ว่าเรายังมีเวลาถึงตอนเย็นนะเดี๋ยวใครสะดวกใครยังไม่ได้
ครับผมก็ใครที่มีความสนใจที่จะมาที่นี่ก็มาได้ เพราะว่าวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ของที่นี่นะครับก็ลดราคาเป็นพิเศษด้วยเพราะงั้นเนี่ยก็มากันได้นะครับผม
ครับผม
อย่าลืมถ้ามาทันตอนนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าเป็นแบบสด on on air เลยนี่ก็รีบมาเลยนะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นโชว์เผื่อมาดูเราด้วยครับ
ใช่ครับมาหาพวกเราได้ครับ
วันนี้ บี เค ซี รวมตัวกันเอ่อครั้งครั้งสุดท้ายเหรอคะหรือยังไงนะคะเอาใหม่
เอ่อถือว่าเรียกว่าเป็นในนี่ดีกว่าครับ ครั้งสุดท้ายที่ทางเอ่อเราได้ตกลงได้ดีลกันไว้ครับผม
ได้
ใช่
ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอติดตามเพราะว่า
ใช่
เราทั้งสามคนเองก็ติดต่อกันตลอดอยู่แล้วนะ
ใช่
ใช่
ครับผมถ้ามีการติดต่องานเข้ามาเนี่ยยังไงก็มาอยู่แล้ว
ได้เลย
ครับ
ได้เตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆวันนี้หรือเปล่า
ผมว่าจริงๆแล้วการ
spoil นิดนึง
การรวมตัวของสามคนอ่ะ
แค่มาเจออ่ะ ใช
ใน่ในวันเนี้ยใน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 ณเวลานี้ก็น่าจะพิเศษ
step แรกคือเราเจอกันก็พิเศษแล้ว
ก็พิเศษแล้วครับ
แล้วเราเจอกันสามคนแล้วเจอแม่แม่อีกแฟนๆอีกก็พิเศษมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แผนตอนนี้ค่ะแต่ละคนแหละไม่มีแผนในอนาคตหรืองานในตอนนี้ยังไงบ้างอะคะ
เอาคิมก่อนเลยแล้วกันครับก็คิมตอนนี้คิมก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการสานฝันคิมอย่างหนึ่งอะครับจริงๆคิมเข้าวงการบันเทิงมาเนี่ยเริ่มต้นจากการเล่นซีรีส์เพราะงั้นคิมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบของการถ่ายละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิมก็ลองหลายๆอย่างมาแล้วในช่วงนี้นะครับลองไปเล่นซิทคอมเล่นตลกเป็นดีเจแล้วครับแต่ว่า เอ่องานทั้งหมดทั้งมวลเราตกตะกอนได้ว่างานที่เราชอบคืองานแสดงเพราะงั้นเราก็จะเลือกในเส้นทางของงานแสดงเป็นหลัก ครับ
ครับ บ้านหรือพี่กัน
สำหรับผมผมก็เหมือนเดิมครับ เราก็ผมเขียนเพลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เหมือนเราอ่าไปเราสร้างผลงานเพลงเก็บไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็รอวันที่จะปล่อยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีซีรีส์ครับ มีแน่ๆครับ
อืม
รอติดตามได้เลยครับ หนังด้วยครับหนังด้วย
ครับ
spoil ได้ไหมของบาส
spoil ไม่ได้ครับ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
มันจะ spoil ไม่ได้ได้ไงในเมื่อมันทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลหมดแล้ว
ก็
ก็ไป cast อะไรก็ก็รอลุ้นอันนั้นแหละเขาประกาศผลยัง
ไม่แต่แต่ จริงๆจริงๆมันมีติดต่อมาหลายเรื่องไงเราก็เลือกเรื่องที่แบบเราอยากจะเล่นบทที่แบบ
อ๋อ
อืม
อยากจะทำมันอย่างเงี้ยครับก็เลือกอันที่ดีที่สุดนะครับให้กับแม่ๆแฟนๆ
เล่นเป็นเล่นที่เขาติดต่อมาเล่นเป็นเป็นไก่อย่างเงี้ยไหม
อืม
เล่นเป็นไก่
ได้คอผมยังไหวอยู่
นะ
ชงอะไรมาครับเนี่ยอ่ะคุณคุณ
ครับ อ่าครับเราต้องต้องสลับที่กันด้วยเนาะ
สลับ pattern
ก็สำหรับคอปเตอร์ตอนนี้ก็กำลังจะชัดเจนแล้วครับก็มีการคุยกับค่ายค่ายเพลงไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ในก็เร็วๆนี้กำลังอยู่ในช่วง stage ของการตัดสินใจครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างในเร็วๆนี้ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่อย่างตัวผมเองเขียนเพลงผมก็คุยกับค่ายเพลงไว้แล้วเหมือนกันครับรอติดตามดีกว่าครับ
ครับ
spoil เยอะไม่ดีครับเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
ส่วนผมเองนะครับ
ครับ
ไม่ได้ติดต่อค่ายเพลงไว้เลยครับ
ครับผม
<laughs> อยากพูดเฉยๆไม่มีอะไร
โอเคครับ
ครับครับ
มีมีมีอะไรอยากถามไหมครับ
ช็อต feel ทำไม
ใช่
เอ่ออันนี้เดี๋ยว
จะมี fan meet ต่างประเทศใช่ไหมคะ อันนี้เริ่มต้น
คือเท่าที่ confirm มาเนี่ยก็ตอนนี้มีที่จีนนะครับผมสองสองมณฑลครับผมก็มีในส่วนของที่เป็นดีลเก่าที่ตั้งแต่พวกเราทั้งสามคนยังยังอยู่สังกัดเดียวกันด้วยแล้วก็มีสังมีงานใหม่ๆในอนาคตที่ก็ดีลผ่านส่วนตัวของแต่ละคนด้วยเหมือนกันอันเนี้ยก็ต้องรอ confirm กันไปแต่ที่คิดว่าน่าจะได้ไปแน่นอนก็คือมีที่จีนสองมณฑลนะครับผม
อันนี้ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบแยกย้ายกันไปเติบโตแต่ว่ามีงานก็จ้างได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ชีวิตบนประเทศนี้เรา run ด้วยเงินนะครับใช่ไหมเราเราเราอยู่ได้ด้วยเงินเพราะฉะนั้นมีงานก็จ้างได้ครับผมไม่ไม่ได้เกี่ยงในงานร่วมงานกันครับ
<laughs> ครับ ใช่เรายังเป็นพี่น้องรักกันเหมือนเดิม
ใช่จริงจริง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนที่บอกว่า เอส บี ไฟว์ เรารักกันมากๆ
ๆเอ่อ
ใช่ครับผมอาจอาจจะมีหญิงแบบไม่คุยกันบ้างเลย
ก็หยิ่งทุกวันอยู่แล้ว
ก็ก็หญิงอยู่แล้ว
นะฮะ
อันอันนี้ล้อเล่นนะครับผมอย่าไปตีความกันผิด
ไม่ ถ้าเกิดว่าถามแบบนี้เราก็ต้องตอบให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการที่แบบว่าเปลี่ยนคนดูแลเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อืม
เราจะทำงานด้วยกันไม่ได้
เออเราจะทำงานด้วยกันไม่ได้นะมันก็แค่แบบว่าเออเราแค่มีคนดูแลคนละคนแล้วซึ่งศิลปินส่วนส่วนไม่ไม่เอาส่วนมากดีกว่าศิลปินมันก็มีที่แบบว่าเป็นวงเดียวกันแต่ว่าเออมีผู้จัดการคนละคนกันคู่จิ้นกันที่ผู้จัดการคนละคนกันเขาก็ร่วมงานกันตลอดอันนี้
อืม ใช่ครับ อืม อืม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  อืม
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมีงานจ้างได้เลยครับผมพวกเราพร้อมสู้ครับ
มีงานจ้างได้ครับ จ้างได้ ก็ การติดต่อของแต่ละคนก็น่าจะอยู่บนหัว ไอ จี แต่ละคน <laughs> ก็ติดต่อกันได้
เข้าได้ครับขอบคุณครับ
ครับ หัว ไอจีหัว
หัวแล้ว
คนละหัวโอ้
ไอจี พี่นั่นไง
ขอโทษด้วยครับ
อ่า เอ็น จี นะครับตกรอบนะครับ อะไรโทษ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  มีอะไรหล่น อ้าวมันสั้นลงอันนี้ครับผมให้สูงสุดเลยครับนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้สามคนฝากช่องทางของแต่ละคนติดตามแล้วก็ จะเกิดขึ้นแล้วก็
ฝากติด
เต็มที่เลยค่ะ
ฝาก เอ็น จี New
ฝาก Instagram ครับ
อ่ะเชิญเชิญก่อนเลย
ก็นั่นแหละครับ ดูใน Instagram ครับ บี บี เอส เจ ที อาร์ ครับผม แล้วก็รอติดตามผลงานที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผม แล้วเจอกันครับ
ครับก็ ติดตามนะครับผมก็อัปเดตต่างๆครับก็ผ่านโซเชียลทุกช่องทางของ Copter ครับก็ ไอ จี ก็ ซี ซี Copter นะครับผมหรือว่าถ้าอยากรู้ตารางงานอะไรก็ฝากติดตาม Copter Official นะครับผมก็เป็นเป็นอีกค่ายหนึ่ง อัปเดตงานนะครับ
อนาคตจะมี Copter Entertainment ไหม
เอออันนั้นเป็นเป็นเรื่องของอนาคตครับ
อืม
รอรอรอมีเงินทุนกัน
โอเค ของคิมก็เหมือนเดิมครับ ติดตามที่
มันจุดดีเจ
คิมมอนจุดดีเจแหละ แล้วก็ทุกๆผลงานก็ฝากติดตามพวกงานของพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับผมจริงๆติดตามกันง่ายๆครับก็ก็
ครับ
follow ทุกช่องทางของเราไว้แหละนะครับผมเดี๋ยวก็มีอะไรก็จะโพสต์โพสต์เรียกๆทุกคนมาหากัน
ครับ อืม
มาติดตามกัน
ยังทำงานรับงานอยู่นะครับ
เฮ้ยไปพูดอย่างนั้น เราทำของเราทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเราไง
ฮะ
เราไงถ้าจะจ้างเราไง
อ๋อเราอ่ะ มันอยู่แล้วน้องชาย
เราแบบโดนเธอช็อตกลางหัวจี
love you งานหัวใจ
ครับผมอ่ะเอาด้วย
ผมผมรับงานด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
Welcome to Star Society.